5 ร้านแนะนำในจังหวัดราชบุรีจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลย ร้านแนะนำร้านแรกนะคะ คือร้านธัญรสค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ มีเนื้อและก็หมูด้วยนะคะ แยกหม้อกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ ร้านนี้น้ำซุปอร่อยมากนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มด้วย พิกัดอยู่ใกล้ๆโรงเรียนเขาวังค่ะ ร้านที่2นะคะ ร้านเจดีหักโภชนาค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าอยู่ที่เจดีหักเลยค่ะ ร้านนี้เมนูเยอะมากนะคะ เท่าที่ทานมานะคะ คืออร่อยเกือบทุกอย่างจริงๆค่ะ ข้าวหน้าเป็ด ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง ข้าวผัดกะเพรา ข้าวขาหมู มีหมดเลยจ้ะ เกาเหลาเป็ดค่ะ อันนี้เป็นข้าวหมูแดงนะคะ ทานคู่กับน้ำพริกเผานะคะ อร่อยมากนะคะ ร้านแนะนำในจังหวัดราชบุรีร้านที่3นะคะ ก็คือร้านม่อนไข่ค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ ร้านนี้นะคะคนจะเยอะมากนะคะ เมนูที่แนะนำนะคะ ที่ประทับใจมากๆเลยก็คือนี่ค่ะ น้ำพริกปลาทูผักกูดนะคะ อร่อยมากจริงๆค่ะ อันดับที่ 4 ร้านแนะนำของจังหวัดราชบุรีก็คือ ร้านเขาวังรสโอชาค่ะ เป็นร้านข้าวต้มนะคะ ข้าวสวยก็มีนะคะ อาหารรสจัดจ้านนะคะ นี่คือซุปเปอร์ขาไก่ค่ะ แซ่บมาก อันนี้ปลาสลิดทอด หอยลายผัดน้ำพริกเผาค่ะ เรามาปิดท้ายด้วยร้านที่ 5 นะคะ เป็นร้านขนมหวานที่อยู่ใกล้กับหอนาฬิกาค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านชื่นใจนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะมีเต้าทึง บัวลอยบิงซูนะคะ ให้เลือกทานได้เลยค่ะ ซึ่งบิงซูนะคะก็จะมาในถ้วยที่กินสามารถกินคนเดียวได้นะคะ ถ้วยละประมาณ 40-50 บาทนะคะ แล้วแต่แบบแล้วแต่ราคาเลยค่ะ ร้านตกแต่งไว้ให้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักเลยค่ะ มาแล้วค่ะที่เราสั่งอันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็นเต้าถึงน้ำขิง
เต้าทึงน้ำขิง อันนี้คือแถมมากับเต้าทึงใช่ไหม หรือว่าสั่งเป็นท็อปปิ้งเพิ่ม
ใช่ครับ ไม่ครับ มีมากับเต้าถึงครับ
อ๋อ มีมาเลย อันนี้เป็นบิงซูนมสด brown sugar มีไข่มุกกับเฉาก๊วยเนาะ
Brown sugar ครับผมครับ
ออก40-50 บาทเนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ